สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันนะครับในการดาวน์โหลดโปรแกรม The Geometer Sketchpad หรือว่า GSP เวอร์ชันห้า นะครับผม ซึ่งเป็น update ของปี สองพันยี่สิบห้า นะครับอ่าหลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับ เราถูกปลิวไปนะครับของปี ยี่สิบสี่อ่าคราวนี้ก็จะมาทำคลิปใหม่นะครับอ่าขั้นตอนแรกนะครับให้เราดาวน์โหลดไฟล์มาก่อนนะครับ ซึ่งอ่าเดี๋ยว จะแจ้งวิธีดาวน์โหลดท้ายคลิปนะครับผม ยังไงก็ดูกันให้จบก่อนนะครับ โอเค ก็พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราจะมี สอง ไฟล์นะครับผม ก็คือจะเป็นอ่า ตัวนี้นะครับ เป็น GS GSP ห้า นะครับผมอ้าวขอขอโทษครับ พอดีโอเคครับ เวลาโหลดไฟล์มานะครับ ก็จะเป็นอ่าตัว สอง ไฟล์นี้ครับ คือไฟล์ติดตั้งกับ The อ่า Sketchpad ทู ใช่ไหมครับ ให้เราคลิกมาที่ไฟล์ติดตั้งครับผม เราเจอคำว่า GSP ห้า นะครับ แล้วก็ install Sketchpad นะครับผม ให้เราดับเบิลคลิกตรง install Sketchpad ครับ เพื่อทำให้โปรแกรมเราให้ Windows เรานะครับ รู้จักกับโปรแกรม GSP นะครับผม ตรงนี้ให้เราเลือกเป็น install only นะครับผม ตัวล่างนะครับ กด next ครับผม แล้วก็กด install อ่า คราวนี้นะครับ เครื่องของเราเนี่ยก็จะรู้จักกับตัวโปรแกรม GSP แล้วนะครับ ให้กดคำว่า finish ครับผม จากนั้นนะครับจะมีหน้าจอเด้งออกมานะครับผม อ่า ตรงนี้นะครับให้เราใส่ครับ ให้เราเลือกคำว่า preview นะครับ กดคำว่า preview อ่ะตอนเนี้ยอ่า เราจะได้โปรแกรมที่เป็นภาษาอังกฤษมาแล้วนะครับผม แต่ว่าข้อแม้ก็คือมันจะใช้ได้ สามสิบ นาที แล้วก็ไม่สามารถบันทึกงานได้นะครับผม อ่ะ คราวนี้เราจะมาทำให้เป็นภาษาไทยนะครับ คือนะครับผม ก็เลยเอ่อก็เลยทำทำด้วยตัวนี้นะครับผม GSP File นะครับ ลองดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เราจะพบว่าโปรแกรมเนี่ยเป็นภาษาไทยเรียบร้อยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะบันทึกงานได้นะครับผม เนี่ยเห็นไหมครับว่ามันจะบันทึกได้นะครับ ไม่เหมือนตัวเมื่อกี้เนาะโอเค แต่ว่าจริงๆ เพียงเท่านี้แหละครับ แต่ว่าปกติเวลาถ้าเราจะใช้เราก็ต้องมาคลิกตรงนี้ถูกไหมครับ มันจะยากลำบากนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นผมจะสอนทำทางลัดนะครับผมที่หน้าจอนะครับผม ก็ไปที่อ่าคลิกอ่าคลิกขวาที่หน้าจอนะครับผม ไปที่คำว่า new นะครับผม แล้วก็เลือกคำว่า shortcut ครับผม อ่า จากนั้นนะครับ จากนั้นนะครับ กดคำว่า browse นะครับผม แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ที่ดาวดาวน์โหลดมาเมื่อกี้ครับ อ่าเลือกตรงคำว่าไฟล์ติดตั้งนะครับผม แล้วก็ GSP File นะครับผม GSP ห้า กดโอเคนะครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้ให้เรากด next แล้วก็กด GSP ห้า นะครับ กดตรงนี้นะครับ ก็ให้ตามชื่อนี้ finish นะครับ ตัวเนี่ยครับ เราจะสังเกตว่านะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะเพิ่มไอคอนขึ้นมา ก็คือจะเรียกโปรแกรมเมื่อกี้นี้เอง แค่นี้นะครับ การติดตั้งของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโปรแกรม GSP ห้า อ่า แต่ว่าเราอย่าลืมนะครับว่าตรงนี้เราจะต้องมีเครื่องมือนะครับ เพื่อที่จะเรียกใช้เครื่องมือสำหรับงานต่างๆได้นะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเพิ่มเครื่องมือด้วยนะครับผม โดยการคลิกค้างที่ตัวเครื่องมือส่วนตัวนะครับผม เลือกคำว่าทางเลือกเครื่องมือนะครับผม แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้ครับนะครับผม มันจะมีคำว่า Sketchpad Full นะครับ ให้คลิกตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับผม แล้วก็คำว่าเลือกตรงนี้ครับ แล้วก็ระหว่างนี้ครับโปรแกรมก็จะหานะครับ ว่าจะมีเครื่องมือกี่เครื่องนะครับ เครื่องมือกี่กี่เครื่องมือนะครับผม ตอนนี้ก็หาตัวแล้วก็กดตกลงนะครับ พอเราคลิกค้างที่เครื่องมือส่วนตัวนะครับผม เราจะพบว่าเนี่ยครับจะมีเครื่องมือปรากฏขึ้นนะครับผม สี่เครื่องมือหลักๆ ครับที่เราใช้กัน อ่ะส่วนที่ทิ้งท้ายไว้ตอนต้นคลิปนะครับ ว่าเราจะโหลดจากไหนนะครับผม คือผมจะอธิบายว่าอ่าคลิปที่แล้วนะครับ ที่ทำของปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ให้ลิงก์นี้ไปที่หน้า description แต่ว่าก็เลยคลิปก็เลยปลิวนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากอ่าอยากโหลดนะครับผมผมมีแจกนะครับที่อ่าเพจเพจนะครับของเพจของช่องเรานะครับผม MATH-GSP นะครับผมเข้าไปตามชื่อนี้เลยนะครับผมนะครับ แล้วก็จะมีลิงก์โหลดอยู่ตรงนี้นะครับ ให้คลิกตรงนี้ไปนะครับ เราก็จะเข้าสู่วิธีการโหลดนะครับผมก็ให้คลุมดำตรงนี้แล้วก็ดาวน์โหลดลงมาตรงนี้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม